สวัสดีค่ะ วิทยาศาสตร์วันนี้นะอ่าครั้งที่แล้วเราเรียนส่วนประกอบภายนอกของพืชและสัตว์ไปแล้วใช่ไหมคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยตั้งแต่เราเรียนเรื่องส่วนประกอบมา ตั้งแต่ส่วนประกอบของตัวเรา ส่วนประกอบภายนอกของพืช ส่วนประกอบภายนอกของสัตว์เนี่ยเราจะได้รู้โครงสร้างพื้นฐานแล้วว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ยมีโครงสร้างประกอบยังไง อย่างเช่นพืชเนี่ยเขาก็จะมีส่วนประกอบอ่าอย่างเช่นดอก ผลและเมล็ด ใบ ลำต้น แล้วก็ส่วนที่เป็นรากใช่ไหมคะอ่าสัตว์อย่างเงี้ยอ่าสัตว์อย่างเงี้ยเขาก็จะมีส่วนประกอบที่เป็นหู ตา จมูก ปาก ขา แล้วก็เท้าใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูก็พูดให้ฟังไปว่าในส่วนของเป็นพืชเนี่ยเขาก็จะมีส่วนประกอบที่คล้ายกันนะคะ ส่วนใหญ่พืชจะมีส่วนประกอบที่เหมือนกัน แล้วก็ทำหน้าที่เหมือนกัน แต่สำหรับในสัตว์เนี่ยส่วนประกอบของเขาเนี่ยก็จะมีบางลักษณะที่แตกต่างกันไปอ่าเด็กๆเห็นครั้งที่แล้วที่สอนในภาพไปอย่างเช่นปลาเขาก็จะมีลักษณะเด่นที่เขาจะมีครีบอ่าที่ต่างจากสัตว์อื่นนก เขาก็จะมีปีกใช่ไหมคะ ควายอย่างเงี้ยเขาก็จะมีเขาอย่างเงี้ยสุนัขเงี้ยอ่ามีหูมีหางอย่างเงี้ยอ่าสัตว์แต่ละชนิดจะมีส่วนประกอบไม่เหมือนกัน ตาจมูกปากอย่างเงี้ยแต่ละอย่างสัตว์เขาจะมีลักษณะเฉพาะของเขา ลักษณะที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตและการหาอาหารนะคะ ทีนี้วันนี้คุณครูจะพูดถึงหน้าที่นะคะ อ่ะเราจะมาพูดถึงหน้าที่อันดับแรกเนี่ยเราจะพูดถึงหน้าที่ของอ่าส่วนประกอบของพืชก่อนนะคะ ว่าแต่ละส่วนประกอบเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้าง เริ่มจากดอกนะคะ ดอกเนี่ยส่วนใหญ่พืชเนี่ยเขาจะมีดอกที่มีสีสันสวยงาม หรือบางอย่างถ้าดอกเนี่ยมีสีขาวเขาก็จะมีกลิ่น เช่นดอกมะลิอ่าดอกแก้วอย่างเงี้ยที่มีกลิ่นหอมมากเพื่อใช้ในการล่อแมลงให้เข้ามาตอมมาดมนะคะ หรือบางอย่างถ้าเขาไม่มีกลิ่นเขาก็มีสีเพื่อใช้ในการล่อแมลง ถามว่าทำหน้าที่อะไรดอกในส่วนใหญ่จะทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะ ล่อแมลงเพื่อช่วยในการสืบพันธุ์ ผลอ่าผลเนี่ยจะทำหน้าที่นี่คือผลนะคะนี่ผลเนี่ยข้างในผลจะประกอบไปด้วยเมล็ด ผลเนี่ยจะทำหน้าที่ห่อหุ้มปกป้องเมล็ดไว้ เพื่อไม่ให้แมลงหรือศัตรูพืชมาทำอันตรายกับตัวเมล็ด เพราะว่าตัวสำคัญนี่คือเมล็ด เมล็ดจะเป็นตัวที่ช่วยในการขยายพันธุ์นะคะอ่าดังนั้นผลเนี่ยจะช่วยห่อหุ้มไว้ป้องกันเมล็ดไม่ให้โดนกินหรือโดนทำลายนะคะ ทั้งจากสภาพแวดล้อมหรือจากแมลง แต่แมลงบางชนิดก็สามารถทำลายเนื้อในของผลได้นะคะดังนั้นเกษตรกรบางคนเขาก็จะต้องทำการปกป้องตัวผลไว้ห่อมะม่วงด้วยกระดาษด้วยถุงเพื่อป้องกันแมลงเข้ามากินนะ ต่อไปใบ ใบเนี่ยมีหน้าที่สำคัญหนึ่งเลยคือทำหน้าที่สร้างอาหาร พืชเนี่ยเขาจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารขึ้นได้เองไม่ต้องหานะคะ เขาจะใช้แสงแดดกับใช้แก๊สในการผลิตอาหารขึ้นมา สองทำหน้าที่ในการหายใจนะ พืชจะหายใจเอาแก๊สออกซิเจนเช่นเดียวกับมนุษย์นะคะ และสุดท้ายก็คือทำหน้าที่คายน้ำออก เวลาเราลดน้ำลงไปหรือเวลาพืชเนี่ยดูดน้ำจากพาจากรากขึ้นไปเยอะเยอะๆอย่างเงี้ย เขาก็จะต้องป้องกันตัวเอง โดยการขับน้ำเขาเรียกว่าการคายน้ำออกทางใบนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูต้นไม้ตรงนี้ลองตื่นเช้าแล้วไปสังเกตดู ว่าบริเวณใบเนี่ยบางครั้งจะเจอหยดน้ำ นะคะเกาะอยู่นะ ถ้าเป็นทางภาคเหนืออากาศหนาวจัดก็จะเห็นเป็นเขาเรียกว่าแม่คะนิ้งก็จะเป็นเกล็ดน้ำแข็งค้างนะคะลองสังเกตดูนะ หรือหนูไปเดินอยู่บนพื้นหญ้าหนูก็จะสังเกตดูว่าจะมีน้ำเกาะอยู่บริเวณหญ้านะคะ อันนี้ก็จะเกิดจากการคายน้ำของพืชด้วย แล้วก็ลำต้น ลำต้นเนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญเนี่ยช่วยทำให้ลำต้นเนี่ยตั้งตรงนะคะ ชูกิ่งก้านให้สูงขึ้น บริเวณถ้าเป็นป่าทึบเนี่ยต้นไม้เนี่ยจะมีลักษณะสูงใหญ่ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยเขาจะแย่งกันเพื่อรับแสงแดดในการสร้างอาหารนะคะ อ่าแล้วก็เป็นทางลำเลียงน้ำและแร่ธาตุอ่าภายในลำต้นจะมีท่อน้ำและแร่ท่อน้ำและท่ออาหารอยู่ช่วยในการลำเลียงจากรากขึ้นไปนะคะ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือรากพืช รากของพืชเนี่ยจะเป็นตัวที่ดูดน้ำและแร่ธาตุจากดินนะคะ ขึ้นไปเลี้ยงลำต้น นี่คือหน้าที่ทีนี้เรามาดูใบงานที่ใบงานที่หนึ่งของอ่าชุด ที่สามที่เราได้ไปนะคะ อ่าเด็กๆมาดูนะคะ นี่ใบงานแรกนะคะที่เราให้ไปจะเป็นใบงานเรื่องตัวเราพืชและสัตว์นะคะ อยู่ที่หน่วยที่หนึ่งอยู่ เป็นบทที่สองก็คือเรื่องพืชและสัตว์น่ารู้ โครงสร้างภายนอกของพืช ตัวนี้เราจะพูดถึงหน้าที่นะคะ โดยเขาให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพของส่วนต่างๆของพืชนะคะอ่ะอันนี้เป็นส่วนประกอบภายนอกของพืช มาทบทวนกันนิดนึงนะคะ ส่วนประกอบภายนอกของพืชมีอะไรบ้างอ่ะตัวนี้ก็คือคืออะไรคะ ดอก นะคะ อ่าตัวนี้ก็คือใบ อ่าตัวนี้ก็คือผล ข้างในผลจะมี เมล็ดใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้คือลำต้น สุดท้ายข้างล่างนี่คือรากนะคะ เราจะได้ส่วนประกอบ ทั้งห้าส่วนประกอบนะคะ เป็นส่วนประกอบภายนอกของพืช ทีนี้เรามาโยงเส้นจับคู่กันนะคะ อ่ะเรามาโยงเส้นจับคู่ภาพนะคะว่า ข้อความด้านขวามือต่อไปนี้นะคะมีผลสัมพันธ์ต่อส่วนประกอบภายนอกของพืชยังไงข้อแรกอ่านว่าสืบพันธุ์นะคะสืบพันธุ์หมายถึงการส่วนประกอบนั้นทำหน้าที่ในการผสมพันธุ์นะคะให้ต้นสามารถเจริญเติบโตกลายเป็นผลได้นะ ต่อไปขยายพันธุ์ ทำหน้าที่ขยายพันธุ์คือสามารถนำส่วนนั้นไปเพิ่มจำนวนให้ต้นไม้ได้อ่าปกติถ้าต้นไม้เจริญเติบโตเต็มที่หนูจะนำส่วนไหน ไปเพิ่มจำนวนของต้นได้นะคะต่อไปข้อสามสร้างอาหารอ่าส่วนไหนของพืชที่ทำหน้าที่สร้างอาหาร ต่อไปชูกิ่งก้านใบอ่าส่วนไหนที่ทำให้ลำต้นเนี่ยสูงขึ้นได้ชูกิ่งก้านใบให้ สูงขึ้นจากพื้นดินได้นะคะต่อไปดูดน้ำและแร่ธาตุอ่าตัวไหนที่ทำหน้าที่ดูดน้ำและแร่ธาตุส่วนใหญ่จะต้องอยู่ใต้ดินมาดูข้อแรกก่อนสืบพันธุ์สืบพันธุ์ก็คือเมื่อต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตจากต้นเล็กๆเนี่ยขยายจนใหญ่ขึ้นเนี่ยสามารถที่จะผสมพันธุ์กันแล้วได้เป็นผลและเมล็ดนะคะส่วนที่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ก็คือดอกนะคะเด็กๆก็โยงดอกมา อ่าเห็นไหมคะ อ่าดอกทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะจำไว้ทีนี้ขยายพันธุ์คุณครูบอกแล้วว่าเป็นการเพิ่มจำนวนอะไรที่ทำหน้าที่ในการเพิ่มจำนวนของต้นไม้ได้เวลาหนูกินผลไม้เสร็จเนี่ย หนูมักจะนำส่วนที่เป็นส่วนไหน ไปหว่านลงในดินหรือเวลาเรากินส้มตำส้มตำเนี่ยก็จะมีเมล็ดของพริกมะเขือเทศใช่ไหมคะเวลาหนูกินเสร็จปุ๊บแต่ถ้าอยู่ที่บ้านเราเราก็ เทลงไปที่หลังบ้านบนพื้นดินเพื่อให้เขาย่อยสลายเองนะทีนี้ถามว่าทิ้งไปสักเวลาประมาณเดือนหนึ่งหนูกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งปรากฏว่าเกิดต้นอ่อนเล็กๆขึ้นมา อ่าดังนั้นส่วนที่ทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์ได้นะคะคือส่วนของ เมล็ด ผลและเมล็ดตัวนี้นะคะอ่าที่ทำหน้าที่ในการเพิ่มเวลากินมะม่วงเสร็จนะเมล็ดมะม่วงเราก็สามารถเอาไปฝังลงในดินเพื่อให้ได้ต้นไม้ต้นใหม่ได้นะคะอ่าต่อไปการสร้างอาหารครูบอกไปแล้วการสร้างอาหารก็คือพืชเนี่ยจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่สร้างอาหารขึ้นได้เองโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหา แต่ส่วนประกอบที่ทำหน้าที่ในการสร้างอาหารของพืชได้ก็คือใบนะคะ อ่ะ พืชเนี่ยจะนำใบเนี่ยไปสร้างอาหารโดยอาศัยแสงแดดนะคะ แสงจากดวงอาทิตย์และใบต้องมีสีเขียว แต่ถามว่าใบสีอื่นได้ไหมได้ แต่ปกติรงควัตถุที่ดูด แสงได้ดีเพื่อช่วยในการปรุงอาหารก็คือสีเขียวนะคะ เขาเรียกว่าคลอโรฟิลล์นะ อ่า ต่อไปทำหน้าที่ชูกิ่งก้านใบทำให้พืช ตั้งตรงมีท่อลำเลียงน้ำและอาหารก็คือลำต้น นะคะลำต้น แล้วก็สุดท้ายทำหน้าที่ดูดน้ำดูดน้ำครูบอกแล้วว่าจะต้องเป็นส่วนที่อยู่ในดิน เหมือนหลอดดูดนะคะดังนั้นส่วนที่ทำหน้าที่ในการดูดน้ำก็คือรากนั่นเองนะคะ อ่าสรุปว่าจากใบงาน ส่วนประกอบของพืชใบ ดอกผลและเมล็ดลำต้นและรากมีหน้าที่ที่สำคัญดังต่อไปนี้นะคะดอกทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ผลและเมล็ดนะคะทำหน้าที่ในการขยายพันธุ์ส่วนใหญ่เป็นเมล็ดนะคะทำหน้าที่ขยายพันธุ์ผลเนี่ยห่อหุ้มเมล็ดนะคะ ใบทำหน้าที่ในการสร้างอาหารลำต้นทำหน้าที่ในการชูกิ่งก้านใบนะคะหรือลำเลียงน้ำและอาหารขึ้นไปเลี้ยงลำต้น และรากทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุนะคะอ่ะทีนี้ต่อไปเรามาดูหน้าที่ของส่วนประกอบของสัตว์กันนะคะ อ่ะส่วนประกอบของสัตว์นะคะตาหูจมูก ตาจมูกปากอ่าตามองดู หูดมกลิ่นหายใจ ปากกินอาหารและส่งเสียง หูฟังเสียงผิวหนังปกป้องร่างกายป้องกันร่างกายขาและเท้าเคลื่อนที่ เราเนี่ยรู้พื้นฐานมาจากส่วนประกอบของสัตว์เนี่ยมีหน้าที่คล้ายกับส่วนประกอบของมนุษย์นะคะอ่าเราเรียนมารู้บ้างแล้วทีนี้เราจะมาดูจากใบงานเลยนะเพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ อ่าน้องๆมาดูใบงานนะคะใบงานเกี่ยวกับพืชและสัตว์น่ารู้ตัวนี้จะเป็นใบงานสุดท้ายนะคะที่พูดถึงอ่า ส่วนประกอบแล้วก็หน้าที่ของพืชและสัตว์นะคะอ่าในรูปเราจะเห็นเป็นเนาะถ้าพูดเป็นทางวิชาการเราเรียกว่ากระบือนะคะกระบือก็คือควายนั่นเองนะคะอ่ะเรามาดูซิว่าในกรอบข้อความเนี้ยเขาให้ข้อความอะไรไว้บ้างนะคะสีเหลืองสีเหลืองนะสีเหลืองอ่าสีเหลืองก็จะมีคำว่าหูอ่ะดูตามที่ครูวงให้มีคำว่าจมูกมีคำว่าตา มีคำว่าปาก อ่ามีคำว่าปกคลุมและป้องกันร่างกายขาและเท้าผิวหนังอ่ะฝั่งเนี้ยถ้าพูดจริงๆถ้าตัดคำว่าปกคลุมและป้องกันร่างกายออกตัวนี้ก็คือส่วนประกอบนะคะหูจมูกตาปากขาและเท้าผิวหนังเป็นส่วนประกอบภายนอกนะคะส่วนสีชมพู ก็จะมีคำว่ากินอาหาร ดมกลิ่นและหายใจ ยืนเดินและรับน้ำหนักตัว มองเห็นสิ่งต่างๆ ฟังเสียงตัวนี้เป็นหน้าที่ของอวัยวะใช่ไหมคะ คล้ายกันกับอวัยวะของมนุษย์เลยนะ ทีนี้อ่ะเรามาดูที่ภาพดีกว่า เขาโยงภาพออกมา คำสั่งก็คือให้นักเรียนสังเกตที่ภาพนะคะ แล้วเลือกชื่ออวัยวะสีเหลืองตัวนี้และหน้าที่สีชมพูตรงนี้ มาเขียนลงในช่องว่างให้ถูกต้อง โดยข้างบนจะเป็นการเขียนชื่ออวัยวะ ข้างล่างให้เขียนว่ามีหน้าที่ยังไงนะคะ อ่า มีทั้งหมด หก ข้อ หก อวัยวะนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ โอเค ทีนี้เรามาดูจากข้อแรกก่อน ข้อแรกเขาชี้ขึ้นมา เด็กๆเห็นไหมคะ นี่อวัยวะตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยก็คือหู หูของควายหรือกระบือนั่นเองนะคะ อ่ะ เราก็เขียนชื่อเลยตรงนี้นะคะ หู หูนะคะ ทำหน้าที่อะไรคะ หู หูมีหน้าที่ฟังเสียง อ่า เด็กๆเขียนลงไปเลยนะคะ ใครยังไม่ทำก็ฟังแล้วก็เขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไป อ่า อวัยวะที่สอง อ่า เขาชี้ลงมาตรงนี้เห็นไหมคะ มีสองข้าง ง่ายมาก อันนี้คือคำว่า ตา ตอ อา ตา ตาทำหน้าที่อะไรคะเด็กๆ ตาทำหน้าที่มอง อ่า มอง มองเห็น อ่า เด็กๆต้องเขียนให้ตรงบรรทัดนะคะ อ่า คุณครูอาจจะไม่ตรงนิดนึง มองเห็นสิ่งต่างๆนะคะ ต่อไป อ่า ชี้มาตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วน อ่า จะมีอยู่สองรู ตรงนี้คือจมูกนะคะ จมูก อ่า จมูกทำหน้าที่อะไร อ่ะ สองข้อนี้ไปแล้วนะคะ ในที่ขีดไปแล้วนะ ไม่เขียนซ้ำนะ อ่า จมูกทำหน้าที่กินอาหารหรือดมกลิ่นคะ จมูกทำหน้าที่เหมือนกับของมนุษย์เลย เหมือนกับคนเลย เหมือนตัวเราเลย คือทำหน้าที่ดมกลิ่นและหายใจนะคะ อังกูเขาเขียนทับเส้นนะคะ ดม กลิ่น หายใจ อ่า ทำหน้าที่ดมกลิ่นแล้วก็หายใจ อ่า ต่อไปอันนี้ง่ายมาก เวลาควายเขาจะกินหญ้าเขาจะเคี้ยวตรงนี้นะคะ คืออวัยวะที่เรียกว่าปาก อ่า เคี้ยวหญ้า กินหญ้า ควายจะเป็นสัตว์ที่กินหญ้า กินพืชเป็นอาหารนะคะ เป็นสัตว์เคี้ยวเอื้อง เคี้ยว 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 ทำไมควายมันถึงยืนกินหญ้าได้ทั้งวันเนี่ย เขาจะเคี้ยว เคี้ยวช้าๆ แล้วค่อยเก็บไปไว้ที่กระเพาะพัก พอถึงจังหวะเวลาหนึ่งเขาก็จะเอาขึ้นมาเคี้ยวอีกนะคะ ก็เรียกว่า เรียกว่าสัตว์เคี้ยวเอื้องนะคะ ทำหน้าที่ในการกินอาหารนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่งเสียงร้อง อีกสองข้อสุดท้ายค่ะลูก สองข้อสุดท้าย ตัวนี้คืออะไร ชี้รวมๆตัวนี้จริงๆถ้าเด็กๆก็จะตอบว่าก็จะตอบว่าท้องใช่ไหมลูก แต่จริงๆมันเป็นส่วนของผิวหนัง อ่า ควายเนี่ยจะมีผิวหนังปกคลุมร่างกาย แล้วก็มีขนนะคะ อ่า ผิวหนัง ผิวหนังปกคลุมร่างกายนะคะ แล้วก็มีขนช่วยในการปกคลุมและป้องกันร่างกายนะคะ อ่า อ่า คุณครูจะเขียนแค่ว่าป้องกันร่างกายนะ เด็กๆเขียนตามข้อความข้างบนได้เลยนะคะ อ่า ป้องกันร่างกายนะคะ แล้วสุดท้ายเห็นไหมคะ มันเหลือข้อเดียว ก็คือส่วนที่เรียกว่าขาและเท้า สำหรับสัตว์ สำหรับมนุษย์เราจะแบ่งเป็นแขนกับมือนะคะ แต่ในสัตว์เนี่ยเราจะรวมกันเป็นขาและเท้าเลย มีขาหน้ากับขาหลังนะคะ ขาและเท้า มีหน้าที่ในการยืนเดินและรับน้ำหนักตัวนะคะ อ่า คุณครูจะเขียนแค่ว่ายืนกับเดิน ดังนั้นใบงานนี้เราถึงสรุปได้เลยว่าโครงสร้างภายนอกของสัตว์และก็หน้าที่ของสัตว์เนี่ยจะสัมพันธ์กันในการทำงาน มีความหมายต่างกับพืชของสัตว์เนี่ยจะเหมือนกับของตัวเรานะคะ ในการทำหน้าที่อย่างเช่น อ่า ตัวแรกหูเนี่ยทำหน้าที่ในการฟังเสียง อ่า ตาเนี่ยทำหน้าที่ในการมองเห็นสิ่งต่างๆ จมูกดมกลิ่นและหายใจ ปากกินอาหาร ผิวหนังป้องกันร่างกาย ขาและเท้าใช้ยืนและเดิน ทุกส่วนที่พูดมา มีความสัมพันธ์คล้ายกันกับตัวเรา ดังนั้นจำไม่ยากนะคะ อ่ะ ดังนั้นในบทเรียนนี้คือเราพูดถึงใบงานที่หนึ่งกับใบงานที่สองของส่วน อ่า ครั้งที่สามครั้งนี้เราจะพูดถึงส่วนประกอบและหน้าที่ของส่วนประกอบของพืช แล้วก็หน้าที่ส่วนประกอบของสัตว์นะคะ ให้นักเรียนทำให้เสร็จแล้วก็ตรวจใครที่ทำเสร็จแล้วก็คือตรวจคำตอบให้ถูกต้องเลยนะคะ เจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ